จากสถานการณ์ปัญหาการใช้ความรุนแรงในเด็กและเยาวชน ภัยสังคม โรคระบาด และปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาวะการต่างๆ ในปัจจุบัน กระทรวงศึกษาธิการ โดย นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวง มีนโยบายเร่งด่วน เรื่องการสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาทุกระดับ ได้ยึดถือเป็นแนวนโยบายสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1โดยท่านดร.เอกวัฒน์ ล้อสุขนิรันดร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ได้ยึดถือและให้ความสำคัญในแนวนโยบาย จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชนจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด
โครงการเยาวชนจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ได้ริเริ่มโครงการขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายด้านความปลอดภัยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทอง และท่านเลขาธิการกพฐ.ท่านดร.อำพรพินาสา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ทักษะให้กับนักเรียนและก็คุณครูในสังกัดสพป.ฉะเชิงเทราเขต1เพื่อนำความรู้มาใช้ในชีวิตจริงให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือการสนับสนุนด้านวิทยากร วัสดุอุปกรณ์ จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยในการฝึกอบรมในครั้งนี้ เรามีการแบ่งจุดอบรมเป็น 12 จุดอบรม 12 ศูนย์การพัฒนา มีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน 1,400 กว่าคน และมีคุณครูเข้าร่วม 100 กว่าคน ต้องขอขอบคุณทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้เข้ามาร่วมพัฒนาและสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณบุคลากรทุกคนที่ร่วมไม้ร่วมมือในการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียนในจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป ขอบคุณครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราคณะครูท่านผู้อำนวยการเห็นความสำคัญความปลอดภัยของลูกหลานของพวกเราต้องขอขอบคุณและก็ชื่นชมในความมีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมนะครับในนามของศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยก็หวังว่าคงจะได้รับใช้ครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
โครงการเยาวชนจิตอาสาด้านบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ในครั้งนี้ โครงการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์อยู่ 2 ข้อนะครับก็คือ 1 เราอยากให้เยาวชนของเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย 2 เมื่อรู้แล้วเยาวชนเราต้องปฏิบัติได้เมื่อเกิดภัย โดยการฝึกในครั้งนี้นะครับเราแบ่งฐานการฝึกออกเป็น 5 สถานี โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เรามีหลักการคิดคือประยุกต์ใช้ของใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นชีวิตประจำวันนำมาประยุกต์ใช้ในการช่วยชีวิตให้ได้
ครูประจำสถานีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับในสถานีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ จะเป็นการสอนและแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการหักพันดามห้ามเลือดนะครับ จากอุปกรณ์สิ่งที่สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ เพื่อให้เด็กเยาวชนเนี่ยสามารถประยุกต์นะครับ ในการใช้งานช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลลดการบาดเจ็บความเจ็บปวดอันตรายที่อาจจะก่อให้เกิดความพิการและถึงชีวิตนะครับ เพื่อจะสามารถนำไปใช้ช่วยเหลือทั้งตัวเองและผู้อื่นได้นะครับ
สำหรับสถานีการ CPR และการฟื้นคืนชีพนะครับ ก็จะเป็นการที่ให้น้องๆนะครับ ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการ CPR นะครับ เพื่อที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ จะสามารถที่จะนำความรู้นะครับที่มีไปช่วยเหลือนะครับ ในกรณีที่มีเกิดเหตุผู้ป่วยเขาหมดสติลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้น้องๆเนี่ยปั๊มฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ เพื่อจะช่วยเหลือให้เพื่อนๆนะครับ และคนรอบข้างนะครับ สามารถที่จะมีชีพจรกลับมาได้ครับ
สำหรับสถานีนี้ในการฝึกจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัย เป็นสถานีในการยกเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย เป้าหมายต้องการให้ผู้นักเรียนหรือจิตเยาวชนจิตอาสานั้นได้ไปใช้ เมื่อครั้งเกิดเจอพบภัยผู้ประสบเหตุ ในการยกเคลื่อนย้ายเอาออกจากพื้นที่อันตราย ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือหรือสิ่งอุปกรณ์ที่พอจะมีอยู่ณที่ตรงนั้น และได้การช่วยให้ผู้ประสบภัยออกไปจากพื้นที่อันตรายครับ
สถานีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำครับวันนี้เราจะมาสอนเด็กๆที่มาทำการอบรมวันนี้เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเบื้องต้นนะครับขั้นตอนในการช่วยเหลือที่เราสอนเด็กวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนหลักๆก็คือ 1 อันดับแรกก็คือให้นักเรียนตั้งสติก่อน 2 ก็คือตะโกน 3 ก็คือโยน 4 ก็คือยื่นส่วน 4 ขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกก็คือ 1 การตั้งสติคือการตั้งสติตัวเองว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วจะทำอะไรต่อไป 2 การตะโกนก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้เขาเรียกเบอร์โทร 1669 คือเบอร์กู้ภัยนั่นเองนะครับ3ก็คือการโยนการโยนก็คือการโยนสิ่งของที่ลอยน้ำเน้น concept ที่ว่าของที่อยู่รอบตัวเราโดยที่ หาได้จากธรรมชาติ หรือเป็นขยะข้างทางเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือเพื่อนที่ตัวเองที่จมน้ำหรือผู้ประสบภัยทางน้ำที่เขาไปพบเจอนะครับสุดท้ายเลยก็คือการยื่นนะครับยื่นของที่มีวัตถุที่มีระยะที่มีความยาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำโดยที่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราจะไม่สอนให้เขาลงไปในน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ
สถานีอัคคีภัยนะครับ การสอนนะครับก็จะให้ความรู้เด็กๆ เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้และอัคคีภัยนะครับ สอนการใช้ถังดับเพลิง ให้เรียนรู้ว่าใช้ยังไง เพื่อที่จะ เอาตัวรอดได้ถูกครับเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น และ เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดจากในครัวเรือนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ การดับที่ถูกต้องนะครับ การใช้เครื่องมือที่อยู่ใกล้ตัวเบื้องต้น การแสวงเครื่องใช้เครื่องมือในครัวเรือนในการระงับและดับเพลิงครับ
สวัสดีค่ะ จากการทำกิจกรรมในวันนี้ หนูได้รับความรู้หลาย ๆ อย่าง เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การ CPR และการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ความรู้เหล่านี้สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่มาสอนในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ เหมาะสำหรับนักเรียนในสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับนักเรียนและคณะครูในสังกัดขอบคุณค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ได้ประโยชน์กับทางโรงเรียนค่อนข้างมากเลยครับ เป็นสิ่งที่ช่วยในการทำตามนโยบายในเรื่องความปลอดภัยเลยครับ เด็กๆของเราคุณครูของเราได้รับความรู้กับกิจกรรมตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงเราได้ แล้วก็เอาไปแก้ปัญหาในสถานการณ์ข้างหน้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับงั้นก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
ในครั้งนี้นะคะการอบรมเยาวชนจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1นั้นสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะจำนวนทั้งหมด 12 รุ่นผู้เข้ารับการอบรมมีทักษะทั้งสิ้น 1,400 ท่านนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณคณะวิทยากรจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยที่มาให้ความรู้และทักษะกับบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนที่ให้ความร่วมมือในการเรียนรู้เป็นอย่างดีในวันนี้ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ